ดูดวงชาวราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนในเดือนสิงหาคม 2566 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายนจนถึงวันที่ 15 กรกฎาคมของ ทุกปีค่ะ ใช้ดูได้ทั้งราศีเมถุนกับชาวลัคนาเมถุนค่ะ ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศี ในเดือนกรกฎาคม กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศี ดวง 12 ราศีในเดือนกรกฎาคม ให้เข้าไปดูที่ ใต้คลิปได้เลยค่ะ คุณเป็น นักสู้ใน ชีวิตจริง คุณมีความรู้สึกว่า อึดอัด ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณน่ะรู้สึก อึดอัดใจ คุณรู้สึกว่ามีคน คอยปัดแข้งปัดขาทำให้งานคุณสะดุด คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนถูก กีดขวาง คุณรู้สึกอึดอัดและมีความหวาดกลัวกับปัญหาต่างๆ ที่ ถาโถมเข้ามา คุณรู้สึกอึดอัดใจและรู้สึก กลัวในอนาคต และมีความลำบากใจมีปัญหาหนักๆเข้ามา สิ่งนี้มันจึงทำให้คุณ เข้าทางสาย ธรรมะหรือไม่ก็มูเตลู ในเดือนสิงหาคม 2566 เนี่ย คุณจะมีความสนใจทางด้าน เครื่องรางของขลัง คาถาอาคม คาถามหาละรวย คาถาร่ำรวย คาถานางกวัก คาถาขุนแผน เหมือนคุณน่ะ จะ ไปทางงมงาย ท่านจะไปทางงมงายแบบ เต็มที่เลย บางคนน่ะอาจจะไปเรียนคาถาอาคม บางคนอาจจะไปบูชากุมารทอง นางกวักลักยม เพื่อ ช่วยให้ตัวเองอ่ะรวย คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต ต้องการที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ย คุณไม่มั่นใจในตัวเองเท่าไหร่ ในด้านความรักเนี่ย คุณจะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพศตรงข้าม จะมีเพศตรงข้าม มาตกหลุมรักคุณ ด้วยความที่คุณเป็นคนมีเสน่ห์ แต่คุณไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองเท่าไหร่นัก ในด้านสุขภาพเนี่ยบอกเลยว่าเป็นจังหวะที่กรรมเก่าเล่นงาน เป็นจังหวะที่แบบในด้านสุขภาพเนี่ยมีเกณฑ์เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นโรคเวรโรคกรรม ในด้านการเงินเนี่ยคุณกำลังวางแผนเกี่ยวกับการ หาเงิน ทางต่างประเทศ คุณกำลังวางแผนที่จะหาเงินทางต่างประเทศ ในเดือนสิงหาคมจะได้นัดเจอเพื่อน อาหารดีดนตรีไพเราะ จะมีการนัดเจอเพื่อน อาจจะไปคาราโอเกะหรือไปกินอาหารกัน ไปทานอาหารดีๆ คุณควรรอบคอบและระมัดระวังคำพูดให้มาก ความปรารถนาของท่านจะเป็นจริง แต่ท่านต้องใช้ความอดทนและความ พยายามอย่างมากในสิ่งที่คุณปรารถนาเนี่ยมันจะเป็นจริงได้นะ สิ่งที่คุณน่ะปรารถนามันจะเป็นจริงได้ แต่ท่านต้องใช้ความอดทนและความพยายามอย่างมาก ในด้านความรักเนี่ยมันก็มีความลุ่มหลงกัน เหมือนคุณเนี่ยจะค่อนข้างแบบ หลงซึ่งกันและกัน คุณลุ่มหลงในเพศตรงข้าม คุณกับแฟนน่ะเหมือนจะลุ่มหลงกันมากจนเกินไป ก็ดีก็คือว่าคุณก็หลงเขา เขาก็หลงรักคุณ คุณก็หลงรักเขา คุณจะสามารถหาเงินได้พอกับที่ต้องใช้ คุณจะเสียเงินไปกับเพศตรงข้าม แต่ในเดือนสิงหาคมอ่ะ มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเซ็กส์ เกี่ยวกับคุณจะมีความสุขในเรื่องทางเพศ คุณจะมีปัญหา ขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานโดยไม่ได้ตั้งใจ ท่านที่แต่งงานแล้วจะตั้งครรภ์ได้ ลูกสาว คุณมีแนวโน้มทำอะไรแบบสุดโต่งหรือเอาแต่ใจตัวเอง จะมีการใช้จ่ายเงินที่มากจนเกินไป ในด้านอารมณ์และความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณน่ะมีความหวาดระแวงและกลัวจะถูกหลอกอีก คุณเปลี่ยนใจและมีทัศนคติที่ไม่ดีในการดำเนินชีวิต ซึ่งสิ่งนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่นะคะ ในด้านความรักเนี่ยอยากจะแนะนำว่าคุณน่ะควรจะใช้สติในการคบหา งานทางด้าน การเป็นตัวแทนฝ่ายขายเป็นเซลล์ สมหวัง ธุรกิจการงานมีความมั่นคงการเงินมั่นคง ในด้านความรักเนี่ยคุณควรจะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามไม่ควรใจร้อนหรือ ใจเร็วจนเกินไป ในการทำธุรกิจเนี่ยควรปรึกษา คนที่มีความรู้หรือใช้วิจารณญาณไต่ตอง ใช้วิจารณญาณไต่ตองให้ มากกว่านี้เพื่อที่มันจะได้ผิดพลาด น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ อันนี้เป็นไพ่ นักโหราศาสตร์ ในเดือนสิงหาคมเนี่ย คุณมีดวงที่จะได้เจอ หมอดู เก่ง เป็นหมอดูที่เก่งทางด้าน การดูดาว การดูโหราศาสตร์ คุณจะได้สัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะฝันเห็น โลกอื่น คุณจะฝันเห็นสวรรค์ ฝันเห็นโลกอื่น จะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้น คุณมีเกณฑ์ที่ว่าอาจจะได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวเขื่อน ได้ไปเที่ยวทะเล ได้ไปเที่ยวแม่น้ำ ได้ไปดูปะการัง คุณมีเกณฑ์จะเสียเงินซื้อพวกเครื่องรางของขลัง ตะกรุด ปลัดขิก กุมารทอง ลักยม คุณมีเกณฑ์จะได้เจอพวก ร่างทรงเก่งๆ หมอดูเก่งๆ คุณอาจจะได้ไปหาพวกร่างทรงพวกหมอดูเก่งๆอ่ะ เพราะว่า คุณต้องการที่พึ่งทางใจ นั่นเอง ขอให้คุณ มีความมั่นใจในการดำเนินชีวิต แล้วปัญหาก็จะน้อยลง สำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านโชคดีค่ะ